เจ้ายุงตัวน้อย ถูกแช่แข็งด้วยกาลเวลาเป็นล้านล้านปี และติดแหงกอยู่ในยางไม้ ก็นะ การค้นพบในครั้งนั้น จะเปลี่ยนโลกทั้งใบ นานมาแล้วเราคิดว่านี่ คือสิ่งที่ทำให้เราได้เข้าใกล้ไดโนเสาร์มากที่สุดแต่กลายเป็นว่า เราผิดมหันต์ หลายปีของการวิจัย ว่าเราจะประกอบ DNA ของไดโนเสาร์ให้สำเร็จได้ยังไง นำเราไปสู่สิ่งนี้ ชีวิตบนโลก เมื่อ 65 ล้านปีก่อนมันไม่เหมือนกับสิ่งที่เราเคยเห็น Jurassic Park เรารู้ดีว่ามันเกิดอะไรขึ้น แต่ถ้าหากมีใครสักคนแบบคุณอยู่ที่นั่นเพื่อแก้ไขอะไรบางอย่าง สำหรับ Jurassic Park แล้ว การที่จะประสบความสำเร็จได้เราจะต้องทำให้แน่ใจว่ามันจะปลอดภัยสำหรับนักท่องเที่ยว นี่จะเป็นการผจญภัยครั้งหนึ่งในชีวิตของเขา เราคงไม่อยากให้มันเป็นครั้งสุดท้ายหรอกนะ ทุกคนพากันตะลึงงันไปชั่วขณะ กับสิ่งที่พวกเขาได้สร้างขึ้น และหลังจากนั้น ก็หายนะ ไม่กี่ปีต่อมาไดโนเสาร์ได้โผล่มาให้เราได้เห็นอีกครั้ง บนเกาะที่ชื่อว่า ไซต์บี ที่นี่คือที่ที่อินเจนได้โคลนไดโนเสาร์ทุกตัวและเตรียมบรรจุพวกมันส่งไปที่จูราสสิกพาร์ค มันควรจะเป็นความลับ แต่ถ้าไม่ใช่ความอยากรู้อยากเห็นของมนุษย์ มันก็ไม่ควรเกิดแบบนี้ขึ้น ปีเตอร์ลันโลตอนนี้ได้ขึ้นเป็นประธานบริษัทของอินเจนภารกิจของเขาคือการทำให้ความฝันของลุงเขาเป็นจริง แต่แฮมมอนด์อยากให้สิ่งมีชีวิตเหล่านี้ขึ้นอยู่กับโลก จอห์นได้ส่งทีมเข้าไปเก็บข้อมูลไดโนเสาร์ สิ่งที่เราพบเห็นนั้นน่าสนใจมากว่าพวกไดโนเสาร์นั้นได้สร้างเกาะของพวกมันเองได้เร็วแค่ไหน ลันโล คิดถึงที่ที่จะเหมาะแก่การสร้าง park เอาไว้แล้ว แต่เขายังคงต้องการไดโนเสาร์อยู่ และตอนนี้เขาก็รู้แล้วว่าเขาควรเอามันมาจากไหน แต่หากสมมุติว่าไฮยีน่าเหล่านั้นเกิดมาอีกรูปแบบหนึ่งล่ะ ถ้าภารกิจของลันโลสำเร็จ และจูราสสิกพาร์คซานดิเอโก ได้กลายเป็นจริงล่ะ มนุษย์และไดโนเสาร์ไม่สมควรที่จะอยู่ใกล้กันมากขนาดนี้ ซานดิเอโกก็สมควรได้รับสิ่งที่ดีกว่านี้ พวกไดโนเสาร์ก็เช่นกัน แต่มนุษย์ก็นะเป็นสปีชีส์ที่คาดเดาไม่ได้ทั้งโลภและทรนงตน ผู้บุกรุกเหล่านี้สร้างหายนะได้มากกว่าที่พวกเราจะคิดได้ซะอีก จากเวลาที่ผ่านมา จากที่เราเคยเป็นผู้ดูแล กลับกลายเป็นผู้คุกคาม ไซมอนมอสรานี่อยากที่จะทำให้ความฝันของแฮมมอนเป็นจริง ใหญ่กว่าหรูกว่า และทะเยอทะยานยิ่งขึ้น แต่ไดโนเสาร์ก็มีความทะเยอทะยาน ที่จะล่า ที่จะกิน ที่จะเจาะเข้าไปในโลกที่น่าพิศวงใบนี้ มาดูกันดีกว่าว่าจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าเราใส่คุณเข้าไปในนั้น พยายามอย่าไปยุ่งกับพวกเขาดีกว่า ไม่งั้นคุณจะถูกลิขิตให้ทำเช่นเดียวกับในอดีต